โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา เอ๊ะ ตอนแกบอกเข้ามาบางกอกต้องมองซ้ายขวา ระวัง อย่าบางกะปิเดี๋ยวคนบางกอกเขาจะตำหนิว่าเรานี่เสียใจนะ โอ้ยบ้านโกหกฉันเดินเหงื่อตกเฝ้ามองซ้ายขวา ไม่เจอ เลยอ่างกะปิหรือคนบางกอกไม่มีสติจะกินกะปิน้ำปลา โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายก็ช่างไม่อายใจกล้า คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
มันจริงๆมันไหมครับ
อ่า
สนุกไหมครับ เอาเองไหม
โอ้โห
โอ้โหนี่เรียกว่าสุดยอดจริงๆนะเรียกว่าวันนี้นะครับศิลปินแต่ละท่านมานี่ครบรสชาติเลยทีเดียวครับเปรี้ยวเผ็ดหวานมันเค็มนะครับ
โดยเฉพาะ คุยกับน้องเล็กหน่อยครับน้องครีม
น้องครีมหน่อยดีกว่านะยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยน้องครีมคะพูดถึงเพลงของตัวเองนะลึกซึ้งแต่ไม่ถึงแฟนนี่เรียกว่าดังข้ามปีข้ามอย่างนี้คาดหวังยังไงบ้างแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้โห
ก็ต้องขอขอบคุณแฟนเพลงทุกๆท่านนะคะ ที่ชื่นชอบเพลงของน้องครีมนะคะเร็วๆนี้ก็จะมีอัลบั้ม2ปล่อยออกมาแล้วนะคะ
ครับ จะหาชื่ออัลบั้มว่า
แล้ว ชื่ออัลบั้มอะไรครับ
ขออุบไว้ก่อนแล้วกันค่ะ
รอนานไหมคิดว่าจะรอนานไหมสิ้นปีเหรอ
ก็ประมาณปลายเดือนนี้ค่ะจะปล่อยเพลงแรกออกมาค่ะ
อ๋อ
ต้องติดตาม
นี่มาถามน้องหนิมว่าเยือนเวทีไทยครั้งแรกเป็นยังไงครับ
เป็นยังไงฮะรู้สึกตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่หนิมใฝ่ฝันอยากจะมายืนตรงนี้มาก
นะฮะ โอ้โหเป็นเกียรติเหมือนกัน
ก็
เป็น
เดี๋ยวเลิกรายการแล้วอนุญาตให้ยืนต่อได้เรื่อยๆเลยนะฮะ
ครับจนถึงตี 4ว่าอย่างนั้น
ตีสี่ปิด
ไม่อยู่ถึงขนาดนั้นนะ
แซวเล่น
ฮะโอ้โหวันนี้แล้วแต่ละท่านเป็นไงครับน้องออฟฝากผลงานอะไรสักหน่อยไหม
นะ
ครับผมก็เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ก็ยังอบอุ่นใจเหมือนเดิมนะครับด้วยคำว่าเป็นเวทีไทยก็เป็นเวทีที่ศิลปินลูกทุ่งทุกคนใฝ่ฝันอยู่แล้วตัวถึงออฟเองด้วยนะฮะก็
ครับ ครับ
ด้วยความยินดีครับผมแล้วก็อยากจะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยครับ
อ้าวรักใคร อ้าวนักแคทนะครับ
คุณแคทนะครับคุณแคทครับ
ค่ะก็ฝากอัลบั้มอย่ากึดนักด้วยนะคะ
อย่ากึดนะ
ก็ขอบคุณเวทีไทยมากๆด้วยขอเสียงกรี๊ดหน่อยเลย
อย่ากึดนักหมายถึงอะไรครับ
อย่ากึดนักก็แปลว่าอย่าคิดมากนะค
อ๋
อ๋อ
ะ
อเราเป็นพี่เป็นน้องกัน
ไหน อย่ากึดนักน้องใจอย่ากึดนัก
นักน้องเอ๋ยอย่ากึด
ขอบคุณศิลปินทุกท่านที่มา
ใครบอก
ครับผมขอบคุณมากครั
ในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บเสาร์หน้าเจอกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับยังไงอย่าลืมงดเหล้ากับภาษาวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณศิลปินทุกท่านด้วยนะฮะเดี๋ยวจะ